รู้เลยไหมกูเสียวไมลั่นตลอดเวลาเลยแต่แต่กูว่าวันนี้กูมีความมั่นใจในการไม่กลัวไมลั่นเพิ่มขึ้นแล้ว อยากเห็นพี่ชายกากัสมึงดูทีมด้วยนะ โพล่าแนทโฮปเลตพี่กายแล้วก็คุณฮงไอ้เหี้ยมึงจะให้กูโยนใส่เขาจริงๆเหรอ แต่จานแนทเขาการันตีแล้วดิว่าตานี้หลอนได้เดี๋ยวกูหลอนถึงที่สุดอะเล่น Gangplank ธงถังกูไม่ยิงอะ
แล้วเขาแบบภูเขาคือเล่นไปเรื่อยด้วยแม่งดูไม่ออกเลยวะมึงเป็นใครเนี่ย
แต่ป่าเขาเหมือนจะเล่นแต่ยีกับชีวานานนะครับเจอในแรงบ่อย
แบนแม่งเลยถ้างั้นอ่ะผมขี้เกียจหยิบแรมมัดมาแก้
โอเคครับ <laughs> บอกจานแนทดีไหมช่วงนี้ตัวตัวเมนผมกำลังเป็นไอ้นี่เลย
<laughs> ผมเพิ่งเห็นแต้มยีล้านแปดเลยเหรอ
มีบังกะลอมีผาดไฟเดอร์แผลเบาหวานเป็นไงบ้างกูยังไม่เป็นเลยสัตว์
โอ้ my god วิหนึ่งด้วยนะเดี๋ยว
แต่ไปพูดถึง
<laughs>
จี้ไปเลย
เกมอื่นหยาบชิบหาย
โอ้ย <laughs> เร็ว
ไม่ได้เล่น pantheon อีกแล้วอ่ะ
ไหว
คือเขารู้ว่ากูเล่นเป็น
แย่ละ
pantheon ตัวเดียวก็แบน pantheon ตัวเดียวแล้วกูก็เลิกเล่นเกมเหี้ยนี่ไปเลย
ไดนามิดครับ
เขาก็แบนผมทุกตาเลยดิ แพ้และเตสจีพีดวงไม่มียิงไม่ขี้เออจริง
เดี๋ยวคิดว่าน่าจะต้องแบน
ผมไปอยู่ครับ
ไปครับผมได้
สวยครับ
หินด้วย
กูขโมยผลงานพี่กายไปทั้งอันอ่ะเขาทำมาทั้งหลอดอ่ะ
อืม
อืม
ทีหลังเหงาก็เข้าทิศนะ อย่าพูด
ผมยังไม่เห็น
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดได้เปล่าไหม
เวโก้บอทครับ
solo queue แต่กูไม่เข้านะแล้วให้กูไปคุยกับใครอะเฮ้ยฮัลโหล แต่ป่าเขาเล่นล่างพี่สบายละพี่แบบบูลลี่มอไฟ
เลนล่างทำเวฟระไดได้ปะ
ได้ครับ
ไปโก้มาไปโก้มา
อุ้ยพี่กายถอยเลยครับ สวยครับ
ขอบคุณมากกันนะ
สวยครับสวยครับ
Thank you
Thanks for the leash bro อันแน่ติดคิวอันแน่
อันแน่เดี๋ยวแฟดด้วย
อันแน่
สิบห้าสิบสองจังเกิลคุณเต้เดี๋ยวรับล่างรับ
อุ้ย ดันไวไปว่ะโทษที
ให้พี่กายรับบนแล้วก็คุณเต้รับกลางให้หน่อยแล้วเดี๋ยวผมเอาไปล่างก้อนก้อนก้อนบีบบีบเกมหน่อย
อุ้ย
อุ้ยเตะสายลับเดี๋ยวกูลุกโชว์เลย นี่ไงล่ะไอสัตว์อะไร
คุณเต้มีเต teleport ปะ
มีครับมีครับ
teleport เลย
เออโอเคครับโอเคครับ
โอ้ชนะอันติ my bad ครับ
ตอนอยู่
ไม่ตาย
โอ้ what the hell สวยครับ
ขี้หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ขี้ให้ผมมาดิ
อะไร
ก่อน warp ผมซื้อโคลกไปสามอันเลยนะเผื่อไม่รู้
ไม่ดันได้ไหมครับเดี๋ยวผม
เนี่ย
เดี๋ยวผม
คลีปลอมจริงคุณจอยแม่งหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย
ยกนิ้วให้แล้วกูกดมาด้วยอ่ะ
<laughs>
ก่อน warp กู
เดี๋ยวตอนนี้
ดูให้เต็มตา
กูไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าจะซื้อไปออกอะไร
เราพยายามโฟกัสเวโก้เป็น target first นะ
ต่อ คือแบบอยากให้ได้คีมาเยอะๆก่อนอะ
เปิด
กูไม่หลุดปะเนี่ยชิบหายแล้วทำไมเขาเงียบๆกันโอเค
จะน่าอยู่ล่างกับเอสเรียล
ไม่เนาะ
เอ้ยเอาได้นะตรงเนี้ยมามามาไฟไฟ
เฮ้ยโดดติดอะไรวะ
ต่อได้ไหมครับ
มาไฟได้ มาไฟอันติ
ฮัลโหล
สวยตาย บีบกลางได้แล้วก็เดี๋ยวรอเล่นมังกร
แม่งตั้งแต่ข้างล่างแล้วตอนนั้นผมจะเอาจันน่าเอสเรียลก็มาบัง
บารอนไหวปะ
คนตี
ไม่ใช่บารอน สวยสวยสวยอย่าง
โอ้สวยเลย
กินนี้
นี้ได้อย่างนี้
ได้
กินนี้โ
ได้ป้อม
ป้อมนี้เลย
ห เทียบคนนี้เจ็บ
แล้วก็ไหลล่างต่อนะล่างอินฮีเรา สองอินฮี
เนี่ยหมูเต๊ะเริ่มทำงานแล้วไง
บีบบีบมุมตรงนี้ดีกว่า รอรอรอเขาโผล่ ผมผมจะแฟดแล้วนะหนึ่งสองสาม สวย จบบ้านได้เลยนะ
ได้เลยครับ
โอ้ my bad ครับ โอ้ชิบหายละ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
แย่ละแย่ละ โอ้ my bad ว่ะ
ระเบิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาไฟอันติไปยังแต่ว่า
อันติดใส่ผมอะ
เอาเอามาไฟก่อนได้ปะจับมาไฟได้ปะ
ได้จ้า
สวยคนเตะ
สวยครับ
ทีนี้เราเปิดเปิดบารอนไว้ได้นะแล้วก็ระวังแค่เวโก้สมัยแค่นั้นแหละ
แน่ bro
ท็อปเราโยนเลยไม่โยนไม่โยน
ไอ้เหี้ยเอ้ย damage ลงหนักเกินอ่ะผมทน damage ไม่ได้
ยิงถังพลาดด้วยแต่ไม่เป็นไรยิงไปก็ไม่ตายเรียวเมื่อกี้ นอนนี่กัน รอหลอด
ถ้าเกิดผมล้วงล้วงหลัง
หลอดโดมินิกโดริโตสก่อน
แล้วเราเราใครถอยเวโก้ไหวปะ
เฮ้ย โดริโตสอะไรวะ
หลังเยอะครับหลังเยอะ
โอ้ my god ไอ้เหี้ยแล้วมันวนมาจากนั้นได้ไงตอนแรกมันอยู่กลางโทษเลย
สวยคนเตะ ใครถอยมา
เออลืมลืมลืมไอ้เหี้ย
สมัยนี้กะว่าเบิร์ดได้เรียวเสร็จผมน่าต้องบวชนะเพื่อชดใช้ความผิด ผมตายเยอะสุดเลยผมน่าจะต้องไปบวช
ตายเก้าก็สักเก้าพรรษาพี่พูดเล่นพูดเล่น
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
กลับบ้านดิแมวจำหน้าไม่ได้เลยมึงใครวะอะไรเงี้ย
ว่าได้เวลาคุยกับทีมแล้ววะ ตอนนี้ผมเล่น pantheon ได้ไหมครับ
ได้ได้
ได้เล่นแพนแล้วเด็กๆฟูฟ้าฟูฟ้าวะเพราะแต่แต่ถ้าเกิดเจอโยเนะพี่สบายใจกว่าเจอเคนเนนนะ
ไปเร็ว
Bleed into the same earth. And bleed we must.
อืมตีถึงด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูแฟดโดนตบ
แล้วพวกกูแก๊ง
เอาใครบอส ไวไวแบบไวมาก
เราจะแคมป์เดียวมานี่แหละครับ
มิดโนสเปล
อืมเขาสองแล้ว ถ้าหอกโดนอีกรอบเอ้ยไม่แป๊บหนึ่งมันตายแล้ว ถ้ามันไม่กลับบ้าน
โอ้ย
อืม reaction flash แบบดีมากเลยว่ะเคนเดน
ระวัง
เนี่ย World Tour จัด
อุ้ย
มันฟาร์มแค่สองหลุมเองอะ
อืม เดี๋ยวไปเวท
กูเตะเอาเพสวย
เข้มจัด
โอ้ย
เข้มจัด
โอ้ my god Pantheon main
พอดีว่ะตอนนี้พี่ชายดูมีภาพอ่ะดิเออเห็นกูเล่นแพนแล้วก็ชื่นใจใช่ไหมล่ะกูยังชื่นใจเลย
เอาปะ
หลอนสัตว์ได้ครับได้
มิดหายล่าสุดเดินฉี่ขึ้นบนไม่รู้ว่าไปพร้อมเมาคายเปล่า
อ๋อ นี่ไง โอ้ย นิดเดียวจะถึงไอ้นี่อยู่แล้ว ไปไม่ถึงเมือก
อุ้ย
วืด
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
นั่นเนี่ยมี
เขาจะไม่มีแฟลชทั้งคู่
น่าจะเก็บถ้าเกิดเมื่อกี้กูเก็บอันติไว้น่าจะทำประโยชน์ให้ทีมได้มากกว่านี้
อีผมยังไม่ขึ้นนะแต่ได้อยู่ครับ
If they
โอ้โห
โอเค
โอเคฮันติ
โดนด้วยเหรอหอกมันไกลขึ้นปะเนี่ย
เดี๋ยวนี้มาถอยเลย
โอ้ยอ้อ
คำพูดเดิมเด็ก
แย่ว่ะ
ๆถ้าเกิดเขาแฟดไม่ทันเขาน่าจะตาย
ลักกี้ครับปล่อยปล่อย
เดี๋ยวมังกร
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
Even impaled on a blade,
อยู่นี่แหละครับ
ถ้าได้เพจนี้พี่คุ้ม
มันเห็นผมแล้ว
เอาโกลแล้วครับแต่โนแฟตไม่เป็นไรครับ
เป้าใครท็อปนะครับโอ้โหขอเคลียร์เว็บนี้ได้ไหม
กายโดนมิริโอคักหนักมาก
โอเค
ผมอ้อมอยู่นะครับ
ก้อนก้อนก้อนมีเคลียร์วอร์ดปะก้อนเคลียร์วอร์ดตรงฝั่งโซนนี้หน่อยดิ
โดนโดน ต้องโตะ
เอ้ยโยนี้โยนี้
เลี้ยวตาย
โอ้ไอโยเนนี่ท่าเยอะจัด
เดี๋ยวไอ้มอคายมีแฟต
กูโลกแฟดเลย
มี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 กระโดดไปปะ
ไม่มี
อ่าเคนเนนเคนเนน
เอ้ยไปไปอยู่ครับ โอ้โห
โอ้ my god
แค่เน้นแฟด
Clashing of steel. I heard it all goes
สวยครับ
เปิดคนเตะ
จริงเล่นเกี่ยวฟอนนะครับระวังเข้าไปแล้วมันเกี่ยวฟอนออกแบบไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งตัว
Onward! The spear points in only one direction.
สวยครับ
ไม่ชอบมุมเลย
มุมไม่ดี ผมต้องเล่นตรงนี้ไม่เล่นไม่ได้
เหมือนกัน
โอ้โฟกัสผมเฉย
ดูเคนเนนดูเคนเนน โอ้ยเชี่ยกูตายก่อน
โอ้ คนละทิศคนละทาง
อยู่ดี ไหม
We live our lives in the shadow.
พี่ไปไม่ได้วะไอ้มุมเมื่อกี้ไม่ดีเลย
โอ้
มุม
ไม่ไหวไม่ไหวฟาร์มก่อนก็ได้
บีบซ้ายขวา
โอ้โหเลือกกูเหลือเท่านี้มึงอันติ
Die. The man.
ถ้าโดนปักมันตายต่อให้มันจะอีก็ตาม
โอ้ my god
สวยครับ
สวย
I buried regret in a grave,
เดี๋ยวพี่เอาป้อมบนให้ทีมก่อนดีกว่าเพราะน่าจะต้องการ
along with my name.
ตังค์กันพี่คิดว่า พี่ว่าถ้าพี่ได้เดดแดนพี่น่าจะอันคิวเบิลละไอ้สองตัวที่แรงแม่งไม่น่าจะแรงกับพี่ละ ได้เดดแดนได้มอล ได้อะไรกันในของครบหกชิ้นอะที่กูจะพูด
อุ๊ย
โอเคเขาเปิดบอลลอนอยู่
ตรงนี้ได้ไหมครับ
ผมผมโดดลงบ่อไปทำไมวะเนี่ย
After every day,
โอ้โห
จิงเกฟอนแล้วครับ
นี่ผมกะรอแย่งบาลอน
อุ้ยสวยจันแนท
Not always a mountain.
ผมลองผมลองโดดจิงดู
โอเคเขาเสียอันติ เสียแฟต อันนี้เสียอันติ สวยคนสวยคนเตะ
สวยครับ
อยู่ได้
อ่าเคนเนนเคนเนนไม่มีอันติเคนเนนไม่มีอันติมอลคายไม่มีอันติพยายามโฟกัสโฟกัสเอาไอโยเนะก่อนโยเนะก่อน
มันไม่
มันมี damage เลยมันมี damage เลยเอาเอาโยเนะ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 
เฮ้ยเคนเนนพลาดเคนเนนพลาด
โยเนะตายแล้วแล้วเอาไอ้นี่เคนเนนเคนเนน
รอกันเนี่ย
สวยละ
ถ้าเคนเนนตายมันมันมี damage ปิด เออ
รอไว้
กูอยู่นานมากเลยว่ะ รู้สึกทำเยอะสัส
ไอ้
ผมโดดโยนนี้ได้นะจันเน็ต
ได้
โอ้ผมโดดไกลเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณเตะ
ไม่เอานะ
สวย
ไปได้ไหมครับ
เอ้ยเราห้าสี่ดิพี่ผิด
ค่อยๆบีบค่อยๆบีบค่อยๆบีบ
เคยเคยบีบชอบคำนี้จัง มันดูเซียนดีอะพูดแล้วผมบีบอยู่นะครับ
มันไม่มีเคน เคนเนนตาย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเราได้อินทีถ้าแบบค่อยๆบีบ
สวยครับ
ค่อยๆตีป้อมไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ต้องรีบเข้าเดี๋ยวเราโยน
เราดัน top ดีไหม
ดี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 เดี๋ยวเรา reset ก่อนดีกว่าผมว่าเรายังไม่ได้ reset เลย
โอเค
เดี๋ยวเราค่อยค่อยมาดันทีหลัง
เอ้ยผมโดดมิลิโอได้นะ
ระวังตัวซ้อน
เอา ตัวซ้อนเยอะเลยโอ้
ชิบหายละ
โดดไปแล้วเราตามครับ
เขาเขาเอา opposition หรือเปล่า
อย่าอย่าไล่ลึกไหมครับ
โอเคครับถอยถอย
โอ้ my god
ถอยครับ ชิบหายละ
ถอยเลย
ถอยเลยถอยเลย
ถอยแล้ว
teleport อยู่ teleport อยู่
สวยครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคไหวครับไหวครับ
ค่อยๆไฟค่อยๆไฟค่อยๆไฟ front front to back front to back
ผมมี passive ผมมี passive คอน เทอร์แบ็คคอนเทอร์แบ็ค
front to back ดูเซริ ดูเซริเป็นหลัก สวยไหวไหวไหว protect คุณเต้หน่อย
ไหวชิว
ค่อยๆเล่น คุณเต้เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณเต้มีตันกี่วิ
ระวังระวังจริงฆ่าหมดนะครับเล่นช้าหน่อย
อ่ะ
ได้ได้ได้
มีมีแล้วครับ
จริงโนอาครับ
เกือบโยนแล้ว ดีนะเพื่อนตาม
เดี๋ยวรอ wave นี้เข้าเราค่อยเล่นไม่ต้องรีบ พี่กายเปิดได้นะไอ้ก้อนก้อน buff เดี๋ยว buff พี่กายด้วยตอนพี่กายเข้าไปอะ
เจอฟอนแล้วครับ
โอเคพอเสียเกียร์ฟอร์สคุมแล้วเราได้อินทีแล้วถอยเลยไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องเล่น
สวยสวยสวย เบอร์ระวังตายชิบหายแล้วอุ๊ย
โอ้โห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 ไปแล้ว
ใครจะอยู่ก็อยู่
ใครจะอยู่ก็อยู่ซึ่งผมไม่อยู่แล้วครับ
บาย
ไปแล้วเหมือนกัน
ไปด้วย
เฮ้ยระเบิด
เอาสิ่งล่างนะครับ
ขาดอีกสามร้อยได้ไอ้ยระวัง ulti ระวัง ulti มันมันอย่าบัฟบัฟเรา
ไม่ไม่มีใครโดนครับไม่มีใครโดน
คุณเตะคุณเตะตันส่วนนะปะ
ผมบีบผม
ได้ครับได้ครับ
สวยครับ
ผมผมตันจริงได้นะ
ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอเคโอเคโอเคตันสวยตันสวยค่อยๆไขโยนิแฟตเอ้ยไม่ใช่อันนี้แฟตแล้ว
ผมตาม
เอาเอาเอามา
ออก
เอ้ย
ใครก่อนก็ได้ครับ
มาออกมา
โพโพเด็กซีโพเด็กซีรีโพเด็กซีรี โยนี้ก่อนโยนี้ก่อนโยนี้ก่อน
หาย
โอเคสวยสวยสวย
ยิงโนเกลครับโนเกลโนแฟลช
โอเคต้องกด
โอเคโอเค we can kill we can kill
ต้องกด R เมื่อกี้
yeah จบได้เลยจบเลยบาลอนไม่ต้องเอ้ยนั่นไม่ต้องละ
<laughs> ชนะแล้วมือไม้อ่อนเลย
อุ้ยเชี่ยผมกดบัต จีจีครับ
เอากดตามไปผมว่าผมกดผิด
แม่ง กดตาใส่ทั้งวัน
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจได้ครับ